楽しい日本語。
皆さんสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tanoshi Nihongo ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกันต่อ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผันคำกริยาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกผันคำกริยาที่ใช้บ่อยกันค่ะ คำกริยาที่เราเอามาฝากกันวันนี้ ก็จะเป็นคำกริยาทั้ง 5 ตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะ คิดว่าน้องๆ น่าจะผันคำกริยาได้คล่องแล้วค่ะ คำกริยาทั้ง 5 ตัววันนี้ก็คือ 学ぶ買う売る食事する調査する ซึ่งมีความหมายว่าเรียน ซื้อ ขาย ทานอาหาร แล้วก็สำรวจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคำกริยาแต่ละตัวที่เราเอามาฝากวันนี้ผันเป็นรูปต่างๆได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะ เรามาทำความรู้จักนะคะคำกริยาเหล่านี้ก่อนเนาะว่ามีความหมายอะไรบ้าง มานาบิมัสก็คือเรียนศึกษา ไคมัสซื้อ อุริมัสขาย 食事しますทานอาหาร รับประทานอาหาร 調査しますก็คือสำรวจหรือตรวจสอบค่ะ หลังจากที่รู้ความหมายของคำกริยาทั้ง 5 ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคสั้นๆของคำกริยาทั้ง 5 ตัวกันค่ะ เรียนภาษาอังกฤษที่ไหน
どこで英語を学びましたか？
ซื้อหมวกใหม่แล้ว
新しく帽子を買った。
พี่ชายจะขายรถ
兄が車を売ります。
พรุ่งนี้จะไปทานอาหารกับหัวหน้า
明日、上司と食事します。
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
事実を調査した。
โอเคนะคะ หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างของรูปประโยคทั้ง 5 คำกริยานี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปฝึกผันคำกริยานะคะ เป็นรูปคำกริยาต่างๆตามนี้เลย มาดูคำกริยาตัวแรกค่ะ ก็คือคำกริยาที่มีความหมายว่าเรียนศึกษา มานาบิมัส ตัวนี้จะเป็นคำกริยากลุ่มที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผันอย่างไรได้บ้าง
学びます。
学びます。
学ぶ。
学ぶ。
学んで。
学んで。
学んだ。
学んだ。
学ばない。
学ばない。
学ばなかった。
学ばなかった。
学びます。学ぶ、学んで、学んだ、学ばない、学ばなかった。
学びます。学ぶ、学んで、学んだ、学ばない、学ばなかった。
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยาตัวนี้ เรามาต่อคำกริยาตัวที่2เลยก็คือไคมัส ไคมัสจะมีความหมายว่าซื้อนะคะ เป็นคำกริยากลุ่มที่1เช่นกัน มาดูวิธีการผันคำกริยาตัวนี้กันเลยค่ะ
買います。
買います。
買う。
買う。
買って。
買って。
買った。
買った。
買わない。
買わない。
買わなかった。
買わなかった。
買います。買う、買って、買った、買わない、買わなかった。
買います。買う、買って、買った、買わない、買わなかった。
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยาตัวนี้คิดว่าน่าจะผันกันได้นะ ถัดมาค่ะตัวที่3ค่ะคำกริยาที่มีความหมายว่าขายอุริมัสเป็นคำกริยากลุ่มที่1เช่นกันค่ะ มาดูวิธีการผันกันเลย
売ります。
売ります。
売る。
売る。
売って。
売って。
売った。
売った。
売らない。
売らない。
売らなかった。
売らなかった。
売ります。売る、売って、売った、売らない、売らなかった。
売ります。売る、売って、売った、売らない、売らなかった。
โอเคนะสำหรับคำกริยาตัวนี้เดี๋ยวเรามาต่อคำกริยาตัวที่4กันเลย ตัวที่4จะมีความหมายว่าทานอาหารรับประทานอาหารนั่นเองเนาะโชกุจิชิมัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำกริยากลุ่มที่3ค่ะ เป็นเอาคำว่าโชกุจิที่มีความหมายว่าการรับประทานอาหาร การทานอาหารนั่นเองเนาะ เป็นคำนามค่ะ บวกกับคำกริยาชิมัสที่มีความหมายว่าทำเมื่อเอามารวมกันโชกุชิมัสก็จะเป็นคำกริยาที่มีความหมายว่าทานอาหาร หรือรับประทานอาหารนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการผันคำกริยาตัวนี้ผันได้อย่างไรบ้าง
食事します。
食事します。
食事する。
食事する。
食事して。
食事して。
食事した。
食事した。
食事しない。
食事しない。
食事しなかった。
食事しなかった。
食事します。食事する。食事して。食事した。食事しない。食事しなかった。
食事します。食事する。食事して。食事した。食事しない。食事しなかった。
จบกันไปแล้วสำหรับคำกริยาตัวที่ 4 เรามาต่อตัวที่ 5 เลยนะคะ เป็นคำกริยาตัวสุดท้ายค่ะ ที่มีความหมายว่าสำรวจตรวจสอบนะ โชซะชิมัสคอนเซปต์ก็เหมือนกับคำกริยาตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือเอาคำนามโชซะมาบวกคำกริยาชิมัสนะคะ ก็จะได้โชซะชิมัสก็คือสำรวจตรวจสอบนั่นเอง เป็นคำกริยากลุ่มที่ 3 ค่ะ มาดูวิธีการผันคำกริยาตัวนี้กันเลยค่ะ
調査します。
調査する。
調査する。
調査して。
調査して。
調査した。
調査した。
調査しない。
調査しない。
調査しなかった。
調査しなかった。調査します。
調査する。調査して。調査した。調査しない。調査しなかった。
調査します。調査する。調査して。調査した。調査しない。調査しなかった。
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการผันคำกริยาครบถ้วนทั้ง 5 ตัวค่ะ แล้วก็หวังว่าน้องๆนะจะได้เอาไปฝึกผันคำกริยา จะได้ผันกันคล่องๆ เมื่อเอาไปใช้ในการแต่งประโยคก็จะได้แต่งประโยคได้อย่างราบรื่นค่ะสำหรับวันนี้ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เมื่อมีคลิปออกมาใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。